ฮะสวัสดีทุกคนอยู่กับ Map Pet Simulator X คลิปนี้จะมาบอกวิธีหาเพชรหายังไงให้ได้เยอะๆแบบผมนะครับ ตอนนี้ผมก็มีทั้งหมด 1,777 ล้านคิดดูว่ามันเยอะขนาด กว่าจะฟาร์มได้ก็คือใช้เวลาเป็นปีไหนลองคอมเมนต์ดีว่าผมพูดจริงไหมว่ากว่าจะหาเพชรได้ขนาด วันนี้ผมใจบุญมาบอกทุกคนก่อนอื่นก็ต้องกดไลค์กด Subscribe ให้ผมก่อน หลายคนก็อาจจะมีวิธีฟาร์มนะครับ ฟาร์มจากกองเพชรพวกนี้นะครับ แต่วิธีของผมมันง่ายกว่านั้นเยอะเลย ใช้เวลาแค่ 10 นาที ทุกคนก็มีเพชรได้เท่านี้หรือว่าก็เยอะกว่า ทุกคนฟังดีๆนะครับ วิธีของผมเป็นวิธีของคนรวย คือการซื้อเพชรนี่เป็นไง โอ้โห ทุกคนฟังถึงตอนนี้มีเพชรเยอะขนาดนี้ ทุกคนคิดในใจแล้วแม่งพี่แม่งใช้เงินเยอะอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับเอาโดยการซื้อของผมนะไม่ได้ซื้อจากตรงนี้นะครับ ทุกคนถ้าซื้อตรงเนี้ย แม่งจะโคตรโคตรใช้เงินโคตรเยอะๆเลยอ่ะอันนี้100,000เพชรถ้าตีเป็น เงินก็ประมาณ 60 บาทนะครับ195 Robux ก็ประมาณ 60-70 บาท 11 ล้านเพชรก็ไม่รู้ไปคิดเอาเองนะครับเป็น4,500 Robux ตกเป็นพัน แต่ผมมีวิธีซื้อเพชรนะครับ เป็นการซื้อเพชรจากด้านนอกเกมนะครับ โดย rate การซื้อ 1,000 เพชรฟังดีๆ 1,000 เพชรต่อ 10 บาทไงวิธีคนรวยนะครับ มันเป็นการซื้อเพชรที่โคตรคุ้ม มันเป็นการเติมที่โคตรคุ้ม ผมจะบอกให้ 1,000 เพชรแค่ 10 บาท มันถูกมาก มันคุ้มต่อการเติมมากๆอะถ้าเราไปฟาร์มหา 1,000 เพชรนี่ผมรับประกันเลย อย่างต่ำครึ่งปีกว่าจะได้เป็นพันเพชรอะสำหรับใครที่กำลังฟาร์มเพชรอยู่ก็น่าจะรู้นะครับว่าเพชรมันหายากขนาดไหน โอเคเดี๋ยวผมจะพาไปนะครับว่าผมซื้อจากใครซื้อจากไหนนะครับ ก่อนอื่นเราก็เข้า Google Chrome นะครับ เข้าไปที่ Facebook ของตัวเองนะ แล้วก็พิมพ์ไปว่า Pet Simulator นะ มันก็จะมี 2 กลุ่มนะครับที่ผมแนะนำนั่นก็คือกลุ่มนี้เป็นกลุ่ม Pet Simulator X ซื้อขายพูดคุย Talk Trade Thailand นะครับ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งเป็น Pet Simulator X Thailand ซื้อขายแลกเปลี่ยนเหมือนกันนะครับ ในนี้ก็จะมีเยอะเลยเนี่ย เจอโพสต์แรกก็เจอเลยครับ ขายเพชร rate 110M ต่อ 1 บาทนะครับเอ้อันนี้เขาขายแค่1 billion 9 วอนะครับ บางคนขายแม่ง1 billion 7 วอก็มีนะครับ แต่ที่ผมซื้อมา1 billion เท่ากับ 10 wallet นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนว่าจะเชื่อโพสต์ไหน หรือว่าจะเชื่อใครนะครับ ที่เขาโพสต์ขาย เขาไปเอาเพชรมาจากไหนกันวะทุกคนผมอยากรู้มากเลยเว้ยเขาขายกันถูกมากอะแล้วในนี้ก็จะมีขายตัวด้วยนะ 26 ทีตัวละ 6 บาทเนี้ย 6 วออะไรอย่างเงี้ยทุกคน Enchant Royalty เขาขายกัน 8 บาทเขาจะขายแพงหน่อย อันนี้เป็นสัตว์เลี้ยงที่มาใหม่นะเฮ้ย 26 ทีอะ พลังการขุด 26 ทีขายตัวแค่ 6 บาทอะแม่งโคตรถูก เราไม่ต้องไปฟาร์มให้มันเสียเวลาเลยเอาจริง อันนี้ก็มีเยอะนะครับ และคนที่ผมซื้อไว้นะครับ จะเป็นคนนี้เลยครับ นี่นะครับเขาจะชื่อสิริโชคแซ่โวนะครับ ถ้าเห็นโพสต์ของคนนี้ก็สามารถซื้อได้นะครับ อันนี้ผมไม่ได้โปรโมทเขานะ แต่ผมซื้อจากนี่จริง ๆ นะครับ ทุกคนก็เป็นแชทที่ผมซื้อเนาะผมซื้อไปแค่ 20 บอก็2 billion ก็คือ 2,000 เพชรนะครับ แล้วผมก็ได้เพชรมาจริง ๆ ด้วยจากคนคนนี้นะครับ หน้าเฟซเขาก็เดี๋ยวพาไปดู หน้าเฟซเขาก็นี่นะครับ ก็ได้มีบวก1เพียบเลยนะครับ ผมก็เลยซื้อมาถึงมันจะแพงหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ1 billion 10 วอของเขาที่เขาขาย แต่มันมีหลายคนที่โพสต์ขายถูกกว่านี้นะครับ ต่ำสุดคือ 7 วอเท่าที่เห็นนะครับ 8 วอก็มี 9 วอก็มีแล้วแต่ทุกคนจะเลือกสรรหาซื้อเลยนะครับ ผมคิดว่า 10 วอมันคงไม่แพงไปหรอกเนาะเออถ้าทุกคนมีปัญญาเติมไอ้พวกเนี้ยดูดิ ไอ้พวกนี้แม่งแพงกว่าอีกนะ แต่มันอยู่ถาวรนะถูก แต่ว่ามันแพงอะดูดิ ถ้าคุณมีปัญญาเติมไอ้พวกนี้แค่10วอแม่ง จะไม่มีปัญญาเติมเยอะหรอวะแม่งเพชรโคตรเยอะ เป็นการเติมที่คุ้มสุดๆ แล้วเกมมันก็จะดูง่ายไปเลยครับทุกคน แล้วเราเอาเพชรมาทำอะไร เพชรเราก็เอามาซื้อสัตว์เลี้ยงจากร้านค้าลึกลับที่เขาสุ่มเกิดนะครับ หรือว่าถ้าใครแม่งเติมเป็นพันอ่ะ ก็คิดดูว่าจะได้เพชรเยอะขนาดไหนนะครับพันวออะไรเงี้ยได้เป็นแสนล้านเพชรอ่ะ เราก็มาที่ Trading Plaza ก็ได้ครับ มีคนขายเยอะแยะเลยตัวพวกนี้ นี่ก็คือใน Trading Plaza นะครับที่เขาขายกันนะครับ เขาก็จะขายตัวใหม่กัน อุ้ยมันมีมาใหม่เหรอวะ น่าจะเอาสต็อก โอ้โห เนี่ยแบบเนี้ยทุกคนมันจะถูก เนี่ยเห็นไหม68 ล้านเองตัวเนี้ย Healing Axolot เนี่ย เออเนี่ย26 ทีเนี่ย แต่ถ้าเราซื้อไม่ทัน ถ้าเรามีเพชรเยอะจริงๆอ่ะ เราก็มาซื้อจากไอ้พวกเนี้ย เนี่ยที่มันมีกันอ่ะ แล้วมันก็ขาย แต่มันขายกันแพงหน่อยนะครับทุกคน ตัวหนึ่งก็เท่าไหร่เนี่ย500เนี่ย น่าจะใช่ 500M ก็คือ500เพชร เอ้ย เออ ก็ถูกเลยนี่หว่า500 ล้านเพชรนะครับ มันจะขายกันแบบกดราคาบรรลัยตะเกียงเลยอะทุกคนบอกเลย คูณไป10เท่า20เท่าอะไรเงี้ย บางคนขายมันแม่งเป็นพัน M เงี้ย บางคนก็500M 400M แต่ผมเห็นต่ำสุดคือ 400M นะ ตัวที่มาใหม่นะครับ นั่นก็คือไอ้ตัวไหนวะ ไม่เห็นอะ ก็ประมาณนี้นะครับในการหา นี่ไอ้ตัวเนี้ย เออ เนี่ย 400M 500M อะไรก็ว่าไปนะครับ ทุกคนถ้าซื้อไม่ทันจากร้านค้าลึกลับอะอ่ะฮะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการหาเพชรที่โคตรง่าย แล้วก็มันก็ไม่ได้มีเงินแบบ มันก็ไม่ได้ใช้เงินเยอะไม่ใช้เงินเยอะเลยผมว่านะมันไม่เยอะเลยเนาะทุกคนว่าปะแม่งคุ้มค่าต่อการเติมมาก โอเคสำหรับคลิปนี้ใครชอบกดไลค์กด subscribe มีอะไรดีๆ เดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย จุ๊บๆ